วันนี้ที่ห้องจปรกองบัญชาการกองทัพบกเขตพระนครกรุงเทพมหานครพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้แทนส่งมอบกาแฟแบรนด์สาละวะไล่โว่ในโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในรูปแบบบรรจุกระป๋อง Coffee for Hero จำนวน สองหมื่น กระป๋องให้แก่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกเพื่อนำไปมอบให้แก่กำลังพลที่ทำหน้าที่ปกป้องชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการส่งพลังและกำลังใจจากประชาชนคนไทยที่อยู่ชายแดนฝั่งตะวันตกถึงกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับ Coffee for Hero เป็นการจัดทำกาแฟในรูปแบบกระป๋องภายใต้แบรนด์สาละวะไล่โว่เป็นครั้งแรกเพื่อยกระดับมาตรฐานกาแฟซึ่งเป็นไม้ผลเดิมในพื้นที่โครงการซึ่งมูลนิธิภูบดินทร์ร่วมกับภาคีเครือข่ายก็ไปส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาเพื่อให้ผู้บริโภคเข้าถึงกาแฟที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึงและสามารถต่อยอดส่งออกและจำหน่ายได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืนตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนเน้นการพึ่งพาตนเองการพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชนและการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างเหมาะสม ควบคู่ไปกับการส่งเสริมเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมที่สมดุลโดยพื้นที่โครงการเป็นแหล่งมรดกโลกของประเทศไทยและเป็นป่าต้นน้ำลำธารที่สำคัญ